ข่าวกับผมวราวิชิมณีครับ
นลินทร์ สิงหพุทธางกูลค่ะทักทายคุณผู้ชมนะคะที่รับฟัง FM 96 ด้วยค่ะวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะคุณวราวิทย์แห่งคมชัดลึกโอ้โหแน่นอนค่ะเขามาอยู่ตรงนี้นะคะข้อมูลเขาลึกปกติเขา hard talk นะคุณผู้ชมเราจะต้องได้อะไร เยอะๆแน่นอนโดยเฉพาะมุมการเมืองในเบรกหนึ่งของเราวันนี้
คุณนรินทร์สร้างความกดดันให้ผมเลยครับมาทำหน้าที่แทน1วันก่อนวันนี้
ฝากความหวังค่ะ
ครับวันนี้บรรยากาศที่จะมาคุยกันคุณนรินทร์เหมือนกับว่าจะเลือกตั้งกันเดือน2เดือนนี้แล้วนะ
แต่เอาจริงๆนะในความรู้สึกของเราและการวิเคราะห์นะคะเหมือนกับว่าฝ่ายค้านเนี่ยอยากจะเลือกตั้งมานานแล้วก็ลงพื้นที่ทุกอย่างมานานแล้วแล้วมันก็ค่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆจนเนี่ยค่ะมันปะทุแล้ว
คือที่บอกว่าเหมือนจะเลือกตั้งกันเดือน2เดือนนี้เพราะว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้เนี่ยหลายพรรคการเมืองเขานัดประชุมกัน
ใช่
แล้วมันก็มีวาระสำคัญหลายพรรคเลยนะแต่ประเด็นก็คือก่อนที่คุณจะประชุมหาเรื่องเพื่อจะไปสู้ศึกเลือกตั้งเนี่ยนะช่วยจัดการศึกภายในกันซะก่อน
ค่ะ ตรงกับหัวข้อเราเลยนะคะคุณผู้ชมหัวข้อของเราวันนี้ศึกในร้ายกว่าศึกนอกน่ากลัวขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
มีทั้ง